เขาร้องไห้โศกเศร้าเล่นบทสามีที่แสนดี แต่ใครจะรู้ น้ำตาที่ไหลอาจเป็นเพียงการแสดง ไม่มีใครสงสัยเขา จนกระทั่งความจริงอันน่าสะพรึงกลัวถูกเปิดเผย นี่คือเรื่องราวของชายที่ทำลายทุกอย่างด้วยมือของตัวเอง และคิดว่าเขาจะหนีรอด เขายืนอยู่หน้ากระจก จ้องมองเงาสะท้อนของตัวเอง เสื้อเชิ้ตสีขาวเปื้อนคราบเลือดแห้งกรัง มือของเขาสั่นเล็กน้อย แต่ไม่ใช่เพราะความกลัว เป็นความตื่นเต้น เขาสูดลมหายใจลึก พยายามทำให้ดวงตาแดงก่ำดูเหมือนผ่านการร้องไห้หนัก ในห้องนอน ร่างของภรรยานอนนิ่งบนเตียง หมอนกดทับใบหน้าจนผิดรูป ไม่มีเสียง ไม่มีการดิ้นรนอีกต่อไป เขาเดินเข้าไปใกล้ ใช้นิ้วแตะเบาๆที่แก้มของเธอ เย็นเฉียบ ดวงตาเบิกโพลง เขาถอยหลัง ฝืนทำตัวเหมือนตกใจสุดขีด โทรศัพท์ในมือสั่นไหว นิ้วกดโทรออก191ช่วยด้วยครับ ภรรยาผมเธอ เธอไม่หายใจ เสียงของเขาสั่นเครือ แต่ในใจกลับสงบนิ่ง ทุกอย่างเป็นไปตามแผน ตำรวจมาถึงภายในเวลาไม่นาน เสียงไซเรนแผดดังทั่วหน้าบ้าน เพื่อนบ้านออกมายืนมอง เสียงซุบซิบดังรอบตัวเขา น่าสงสารจริงๆ รักกันมากไม่ใช่เหรอ เขานั่งทรุดลงกับพื้น ปิดหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้น ตำรวจปลอบเขาเบาๆ คุณเห็นอะไรผิดปกติบ้างไหม เขาส่ายหน้า เมื่อคืนเรานอนด้วยกัน แล้วพอตื่นมา เธอก็เป็นแบบนี้ เสียงสะอื้นขาดห้วง ตำรวจพยักหน้า ตรวจสอบร่างของภรรยาอย่างละเอียด ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีบาดแผลเปิด แค่รอยแดงจางๆรอบลำคอ เหมือนรอยกดทับจากหมอน เราจะส่งร่างไปชันสูตร เขาพยักหน้าช้า ฮ่าฮ่า ดวงตาหม่นหมองเต็มไปด้วยความเศร้า แต่ในใจ เขากำลังยิ้ม ในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุ เขายังคงนั่งนิ่ง มือกุมหน้า เสียงสะอื้นเบาๆดังลอดออกมา แต่ไม่มีน้ำตาสักหยด สายตาหลายคู่จ้องมองมาที่เขา ทั้งเวทนา ทั้งสงสัย เขาต้องเล่นบทนี้ให้สมจริง มือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะยกขึ้นปาดใบหน้า ฝืนทำให้ตัวเองดูอ่อนแอ เรารักกันมาก เสียงของเขาแหบพร่า เธอไม่มีศัตรู ไม่มีใครเกลียดเธอ ตำรวจคนหนึ่งจ้องหน้าเขา เมื่อคืนคุณบอกว่านอนด้วยกัน เขาพยักหน้า ใช่ ผมกอดเธอไว้ทั้งคืน แล้วคุณไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเหรอ เขาสูดลมหายใจเข้าลึก ทำท่าคิด ก่อนจะส่ายหน้า ไม่มี ผมหลับสนิท พอตื่นขึ้นมา เธอก็ เขาหยุดพูด ปล่อยให้ประโยคค้างกลางอากาศ ให้ความเงียบสร้างความหนักอึ้ง เจ้าหน้าที่มองหน้ากัน เหมือนกำลังประเมินคำพูดของเขา เขาไม่แสดงความกังวล แค่จมอยู่ในบทบาทของสามีผู้โศกเศร้า แต่ในใจ เขากำลังนับถอยหลัง อีกไม่นาน เรื่องนี้จะจบลง เขาจะเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่โชคร้าย ภรรยาเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ไม่มีหลักฐาน ไม่มีใครสงสัย ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ หรืออย่างน้อย เขาคิดว่าเป็นเช่นนั้น แต่บางอย่างไม่เป็นไปตามแผน เจ้าหน้าที่ชันสูตรศพมาถึงที่เกิดเหตุ พวกเขายกเปลสนามเข้ามา ดวงตาของเขาจ้องมองร่างไร้วิญญาณของภรรยา หัวใจเต้นแรง ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะกังวล เราจะนำร่างไปตรวจสอบเพิ่มเติม เสียงหนึ่งดังขึ้น เขากลืนน้ำลายช้าๆ ฝืนพยักหน้ารับ เธอจากไปแล้วจริงๆใช่ไหม เขาพึมพำเสียงสั่น ตำรวจบางคนหลบตา สีหน้าสงสาร พวกเขาไม่สงสัยอะไรเลย เขากำลังชนะ จนกระทั่ง เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง แล้วรอยข่วนบนแขนของเขาล่ะ เขาชะงัก หัวใจเต้นโครมครามในอก เจ้าหน้าที่หันมามอง สายตาทุกคู่จับจ้องที่แขนเสื้อของเขา มีรอยข่วนเล็กๆ แดงจางๆบนผิวหนัง เขาพยายามซ่อนมือไว้ข้างตัว แต่สายไปแล้ว ตำรวจนายหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ คุณได้บาดแผลนี้จากไหน เขาอ้าปาก พยายามหาคำตอบ แต่ไม่มีคำไหนออกมา เพราะเขาไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อน มือของภรรยา เล็บของเธอ เธออาจพยายามสู้ พยายามดิ้นรน แม้เพียงเสี้ยววินาทีสุดท้าย เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ ตำรวจยังคงมองเขานิ่ง รอคำตอบ และเขารู้ วินาทีนี้เอง ที่ทุกอย่างเริ่มพังทลาย เขาต้องตั้งสติ คิดให้เร็ว ห้ามให้พวกมันเห็นความลังเล เขาแซงมองรอยแผลบนแขนตัวเอง ขมวดคิ้วเหมือนไม่รู้ตัวมาก่อน ผมไม่แน่ใจ เสียงของเขาแผ่วเบา อาจจะเป็นเมื่อวานตอนยกของในบ้าน เขาหัวเราะเบาๆ ฝืนให้ตัวเองดูเหมือนไม่ใส่ใจ ภรรยาผมชอบเลี้ยงแมว บางทีอาจโดนมันข่วนโดยไม่รู้ตัว ตำรวจคนหนึ่งพยักหน้า แต่ไม่พูดอะไร ทว่าอีกคนยังคงจ้องเขม็ง ดวงตาคมกริบ จับทุกอากัปกิริยาของเขา แมว เสียงนั้นฟังดูสงสัย ครับ แมวของเธอ เขาพยักหน้าเร็วเกินไป พยายามควบคุมลมหายใจ พวกมันชอบกระโดดเกาะแขนผม เจ้าหน้าที่คนเดิมเงียบไปครู่หนึ่ง จากนั้นจึงหันไปหาตำรวจอีกคน ตรวจสอบบ้านให้ละเอียด หัวใจของเขากระตุก เขาต้องหยุดพวกมัน ผมขอตัวไปนั่งก่อนนะครับ เขาตัดบท ทำท่าเหมือนกำลังจะเป็นลม ตำรวจพยุงเขาไปนั่งที่โซฟา แต่หางตาของเขา เห็นบางคนกำลังเดินตรงไปทางห้องนอน ห้องที่เขาลืมเก็บรายละเอียดบางอย่าง แล้วเขาก็ได้ยินเสียง เสียงที่ทำให้เส้นเลือดเย็นเฉียบ ผู้กองครับ มาดูนี่ ทุกอย่างเงียบลงในชั่วอึดใจ ก่อนที่ฝันร้ายของเขาจะเริ่มต้นขึ้น เขาหายใจติดขัด มือเย็นเฉียบขณะบีบเข่าตัวเองแน่น สายตาทุกคู่หันไปทางห้องนอน เขาพยายามทำตัวให้สงบ แต่ภายในใจกลับเต้นแรงจนแทบระเบิด ตำรวจนายหนึ่งเดินออกมาจากห้อง ในมือถือลังใบเล็ก ดวงตาคมกริบมองตรงมาที่เขา นี่อะไร เสียงนั้นฟังดูราบเรียบ แต่เต็มไปด้วยความสงสัย เขาขมวดคิ้วพยายามเล่นบทโง่ กล่องอะไรครับ ตำรวจค่อยๆเปิดกล่องออก ภายในเต็มไปด้วย เศษเล็บ เส้นผม และผ้าผืนเล็กๆที่เปื้อนเลือดแห้งกรัง เขาหัวใจแทบหยุดเต้น นั่นคือหลักฐานที่เขาควรจะกำจัดไปแล้ว เขากำลังจมดิ่ง แต่ยังไม่จบ คุณบอกว่าภรรยาคุณไม่มีศัตรู ตำรวจอีกนายพูดขึ้น แต่เมื่อเช้าก่อนเกิดเหตุ เพื่อนบ้านบอกว่าได้ยินเสียงทะเลาะกัน คุณตะโกนเสียงดัง แล้วจู่ๆทุกอย่างก็เงียบลง เขารู้ว่ากำลังถูกต้อน แต่ยังมีทางออก เขาหัวเราะเบาๆ ทำเป็นปัดมืออย่างอ่อนแรง ใช่เรามีปากเสียงกัน เรื่องเล็กน้อยก็แค่คู่สามีภรรยาทะเลาะกัน เขาทำเสียงเศร้า พยายามเบี่ยงเบนความสนใจ แล้วเธอก็มาขอโทษผม เรากลับมาดีกัน ก่อนที่ผมจะหลับไปข้างๆ เธอ เสียงของเขาเบาลง ฝืนทำให้สั่นเครือ แต่ผมไม่รู้ว่าเช้ามาเธอจะไม่ตื่นอีกเลย ทุกอย่างเงียบลง ตำรวจบางนายมองด้วยความสงสาร แต่ไม่ใช่ทุกคน สายตาบางคู่ยังคงเย็นชา จับจ้องเขาเหมือนจับเหยื่อ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น แล้วลายนิ้วมือของคุณบนหมอนล่ะ โลกของเขาพังทลายในทันที เขาชะงัก ลมหายใจขาดห้วง รู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะ ลายนิ้วมือของเขาบนหมอน นั่นเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้คาดคิด ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ระวัง แต่เขาไม่คิดว่าพวกมันจะตรวจพบเร็วขนาดนี้ หัวใจเต้นแรง แต่ใบหน้ายังคงต้องนิ่ง เขาเงยหน้ามองตำรวจตรงหน้า พยายามอย่างยิ่งที่จะไม่แสดงความตื่นตระหนก ผมไม่เข้าใจ เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย แต่ยังคงรักษาความสงบน่าเชื่อถือ มันหมายความว่ายังไง ตำรวจสบตาเขา ดวงตาคมกริบเต็มไปด้วยความกดดัน หมายความว่ามีลายนิ้วมือของคุณ บนหมอนที่พบครอบหน้าเธอ คุณอธิบายเรื่องนี้ได้ไหม เขากำมือแน่น สมองทำงานเร็วอย่างบ้าคลั่ง พยายามหาทางออก ก็แน่ล่ะ เรานอนเตียงเดียวกัน ผมอาจจะจับหมอนโดยไม่รู้ตัว คุณจะกล่าวหาผมเพียงเพราะเรื่องนี้ไม่ได้ เขาพยายามควบคุมเสียงตัวเอง ให้ดูเหมือนคนที่กำลังถูกใส่ร้าย แต่ตำรวจไม่สะทกสะท้าน แล้วทำไมรอยนิ้วมือของคุณ ถึงมีแค่ตำแหน่งที่กดลงแรงๆบนหมอน ไม่ใช่แบบที่คนปกติจับหมอนเวลานอน เขารู้แล้วว่าไม่มีทางหนี มือเย็นเฉียบ ฝ่ามือเปียกชื้นไปด้วยเหงื่อ เขามองไปรอบๆ ไม่มีใครสงสารเขาอีกแล้ว แววตาของตำรวจเปลี่ยนไป จากความเห็นใจ กลายเป็นการจับผิด และนั่นคือวินาทีที่เขารู้ เขาไม่สามารถโกหกได้อีกต่อไป ไม่สามารถหนีจากสิ่งที่เขาทำ ไม่มีที่ว่างสำหรับการแสดงบทสามีผู้โศกเศร้าอีกแล้ว โลกของเขาถูกปิดล้อม กับดักที่เขาคิดว่าตัวเองควบคุมได้ กลับกลายเป็นกรงขังที่ไม่มีทางหลบหนี แล้วเสียงสุดท้ายก็ดังขึ้น เสียงที่ตอกย้ำชะตากรรมของเขา คุณถูกจับในข้อหาฆาตกรรมภรรยาของคุณ มือของเขาถูกดึงไปข้างหลัง เสียงกุญแจมือกระทบกันดังก้องในความเงียบ นี่คือจุดจบที่เขาไม่เคยคาดคิด และไม่มีทางย้อนกลับไปแก้ไขได้อีกแล้ว มือของเขาถูกล็อกแน่น เหล็กเย็นเฉียบรัดข้อมือ เสียงคลิกของกุญแจมือ เป็นเสียงสุดท้ายที่เขาอยากได้ยิน แต่กลับดังก้องอยู่ในหู เหมือนเสียงสะท้อนของทุกสิ่งที่เขากระทำ เขาถูกดึงให้ลุกขึ้น ตำรวจสองนายจับแขนทั้งสองข้าง พาเขาเดินออกจากบ้าน บ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่แห่งความรัก แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นที่เกิดเหตุฆาตกรรม ทุกย่างก้าวของเขาหนักอึ้ง เสียงซุบซิบจากเพื่อนบ้านดังรอบตัว ไม่น่าเชื่อ เขาดูรักภรรยามาก แต่สุดท้ายคนร้ายก็คือเขาเอง เขาไม่พูดอะไร ดวงตาจ้องตรงไปข้างหน้า แต่ในหัวเต็มไปด้วยความคิดสับสน นี่หรือคือจุดจบของเขา เขาวางแผนมาอย่างดี ทุกอย่างควรจะสมบูรณ์แบบ แต่เขาพลาด พลาดเพียงเล็กน้อย และจุดเล็กๆ นั้น กลับกลายเป็นรอยร้าวที่ทำให้ทุกอย่างพังทลาย เขาถูกผลักเข้าไปในรถตำรวจ เสียงประตูปิดดังสนั่น เหมือนเป็นสัญญาณบอกว่า อิสรภาพของเขาจบลงแล้ว เขานั่งนิ่ง มองออกไปทางกระจก เห็นบ้านของตัวเองค่อยๆไกลออกไป และในเสี้ยววินาทีนั้น เขาคิดถึงเธอ ภรรยาของเขา ใบหน้าของเธอ รอยยิ้มของเธอ เสียงหัวเราะที่เคยก้องในบ้านหลังนี้ เขาคิดถึงตอนที่เธอเคยกุมมือเขา บอกรักเขา สาบานว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่เขากลับเป็นคนที่จบคำสาบานนั้นด้วยมือของตัวเอง เขาหลับตาลง ปล่อยให้ทุกอย่างจมหายไปในความมืด ปล่อยให้เสียงไซเรนดังกลบความคิดทุกอย่าง เขาไม่อาจย้อนกลับไปได้แล้ว ไม่มีการให้อภัย ไม่มีโอกาสแก้ตัว มีเพียงเส้นทางข้างหน้า เส้นทางที่เขาเลือกเอง เส้นทางที่นำไปสู่จุดจบของฆาตกร และเขารู้ดีว่า ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เขาจะไม่มีวันได้ยินเสียงของเธออีกเลย